อุเยอาเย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 อายุมนะนะสังสตังอายุมนะนะสังสตังอายุมนะนะสังสตัง
สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับเมื่อนี้มาตามแนวทางของหมอหวังหมอดูตาทิพย์นะครับเนาะดูดวงกระแม่นนะครับให้เลขกระถือครับ FC ครับของพ่อหมอนี่นะครับเด้อ FC ครับให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะเอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาไปหาพ่อหมอครับ FC ครับไปฟังพ่อหมอเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อ ครับสวัสดีครับพ่อหวังครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเป็นทางการเนาะครับเนาะ FC ครับมื้อนี้มาตามแนวทางของพ่อหวัง
ครับครับ ฝันว่าได้ปลาได้ปลากับปลา
ครับ อืม
จนบ่แม่นปลาขาวปลาคือปลาสลิดนี่แหม
เออ
มันก็เจ็ดน้อยๆแหลบๆมันบ่ล่ะ
ครับเออ
มันก็เจ็ดน้อยๆแหลบๆก็เรียกว่าปลานั้นเป็นสามก็มีน้ำพร้อมน้ำหลายพร้อม
อ๋อ อ๋อ
น้ำหลาย นี่ล่ะ
อัน
มันก็ฝันจังซี่ล่ะฝันจังซี่แต่ว่ามันเสียงมันก็เข้าอยู่นะฝันมันเข้า
เออ ปลาคล้ายๆปลาสลิดบัดติ
ว่าเข้า คล้ายๆปลาสลิด
เออมันเก็ดมันน้อยๆนะคือ
เจ็ดน้อยๆมันปลาสลิด
เออ อืมครับอืม อืมปลาสลิด
ก็ฝันจังซี่ว่าผมก็เลยมาตีมาแลบเรื่องมาแล้วมันก็ห่วย
อืม
ปลาเนี่ยมัน เป็นตัวน้อยๆปลามันก็น้ำสามก็เลยตีเป็นเลขล่างตีเป็นเลขล่าง
อ๋อ ตีเป็น
หมายถึงวันหนึ่งเนี่ย12เนี่ย12 012เนี่ยมัน ตัวนี้คือผมบอกว่า น้ำนี่มันก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วมั้
อ๋อ
ตีน้ำเป็นหนึ่ง
เออ
ตีเป็นหนึ่ง มันก็ไม่ตีเป็นหนึ่งเป็นศูนย์เป็นสองนะ
อ๋อน้ำนี่เป็นหนึ่ง
น้ำเป็นหนึ่ง
อืมอันศูนย์นี่ได้มาแต่ไสหั่น
ศูนย์เนี่ยมัน ผมแลนไป
อืม
เป็นมีบวกบวกหนึ่ง
อ๋อ
เป็นบวกบ่ใหญ่ดอกคือยังสร้างท่อเนี่ย
อ๋อ
มันเห็นน้ำมันเห็นน้ำน้ำก็เป็นหนึ่งเองสินะ
โอ้ เออๆๆ
ผมก็ว่ามันโอ้มันต้องเลขตัวนี้มันต้องเข้ามาตัวนี้ก็ตามนี้ตามความฝันเนี่ยผมว่าเข้าเรียกว่าในเข้า
อืม อ๋อคือ อันบวกกลมๆนี่
ครับ
มัน
สร้างคือสร้างท่อเนี่ยแม้แต่ว่าเป็นดินว่ามันเป็นท่อ
อ๋อ
นั่นแหละ
มันก็ได้เป็นกลมๆอ๋อก็
ก็เลยเป็นกลมๆผมก็เลยว่าศูนย์
โอ้ก็เลยมีเป็น012
012
อ๋อ012อันนี้ฝัน
มัน
ฝัน
ฝันครับฝันกับฝันดีเลยครับ
เออเป็นฝันดีเลยแม่นบ่
ฝันดีฝันดี
ครับ
คือว่าฝันดี
ครับ แล้วอัน
ซุ่มนึงเขาเจ้าไปเขาเจ้าก็ไปแล้วเขาเจ้าไปซื้อแล้วก็มีซุ่มนึงก็เลขตัวนี้ละมาตัวเดียวกันเลขมาคล้ายๆคลึงกันเนี่ย
อ๋อ เออเขา อ๋อเขาเพิ่นมาหาพ่อหวังพ่อหวังก็ปล่อยไปแล้ว
ก็ปล่อยไปแล้วก็
ครับอืม
ซุ่มนึงก็ซุ่มอีซี่ก็มาซุ่มตุแหลก็ไปซุ่มนึงก็มากันนี่ก็เลขตัวเดียวกัน
อืม ครับ ครับผม
แต่ว่าเลขล่างนะเลขล่างมันเป็น7337
อืม อ๋องวดนี้บ่
งวดนี้แหละครับ
อืม เลขบนหันเป็น012
012เขาก็โตดไปกลับเอา
ครับ
210 012นี่แหละ
012ครับเนาะให้ FC ตรวจเอาเนาะ
ครับโตดเอา
ล่าง
ครับ
ล่างเป็นตัวใดก็พอวัง
73
73
7337
7337ให้ FC กลับเอา
กลับเอา
ครับ อันบัดนี้อัน ทางว่าตั้งแต่พูดมานี่ เลขพ่อหวังนี่เขามาตลอดบ่
เขามาตลอดครับเขามาตลอด
ครับอืม
มันคล้ายคลึงกันแล้วก็ ย่างพิษกับพิษแต้มเดียวท่าน
ครับ
พิษแต้มเดียว ซุ่มเขาเจ้าก็ได้ยุคเขาเจ้ารัดหนารัดหลังซุ่มเขาเจ้าเหรียญหกตัวก็ได้ซุ่มวัดเด้อ้
โอ ครับผม
บ้านสังแป้นกับพากันถือหลายได้สังแป้นก็ได้ถือแน่ทุกคน
โอ้
ผู้ได้หลายได้หน่อย
อืม
บ้านดอนหาดนี่กันก็ถือกันดอนหาด
ครับ อืม
ดอนหาดก็ถือเขาเจ้าก็ว่า เลขมุเจ้าสิเอาบ่ล่ะ
อืม
ไอ้จ่ายเครื่องเดียวได้เครื่องเดียวหมดทุกคน
ครับ
เลขซุ่มนี่
โอ้ซุ่มนี่เขา เห็นว่าจ่ายครึ่งแล้ว
จ่ายครึ่ง
พอหวังปล่อยไปนี่เขาจ่ายครึ่งเลย
จ่ายครึ่ง
ตัว
นั่นแหละตามนั่นแหละตามว่ามีโชคอยู่ดอกเขามาอยู่
อืม ครับอืม เห็นว่ามีคนมาหาพ่อหวังอันหลายบ่ช่วงนี้ครับ
บอกขึ้นคนมาก็มาเรื่อยๆลังทุ่มเขาก็มาดูดวงมายังเนื้อมาดูดวงมาเฮ็ดให้แต่งแก่แต่งยังแน่เขาก็เฮ็ดไป
อืม ครับ อืมเพราะว่า
ระบาดซุ่มเลขดวงกับเลขของไผของมันส่วนมากมันก็สิมา
อ๋อ
เลขก็มา2002นี่แหละ
ครับ อืมเลขดวงแต่ละคนก็ได้
เลขดวงแต่ละคนก็มาใกล้ๆกัน
อ๋อครับ
เลขล่างก็7337มาคือกันเลยจับออกมานะ แล้วก็จับเนี่ยก็มาคือกันก็มีแต่ว่าคล้ายคลึงกันคล้ายคลึงกันแบบว่าตัวนาอยู่ตัวหลังตัวหลังอยู่ตัวหนาแล้วก็ลอตเตอรี่ตัวหนาอยู่ตัวหลังตัวดวงอยู่ตัวหนามันซับกันซะนะ
อืม โอ้สับกันไปสับกันมา
มันซับกันครับนี่เขาก็ซื้อสมมติว่าเขาซื้อเขาโตดเอาน้ำ
ครับ ครับอืม
ซุ่ม
อืม
สายซี่อะไรเพิ่นก็จะเอาตัวต่อน้ำ
เออ
เขียนตรงไรมือเพิ่นว่า
<laughs>
ครับ
อืมบัดนี้พ่อหวังกัน เบอร์โทรพ่อหวังเด้เบอร์โทรตัวใด
นั่นนะครับ55นะ55ก็เขาเจ้าก็ได้หลายหลายงวดทุกมันก็ได้แล้ว 55นะ
โอ้ เบอร์ 083
ครับโซ่มาเดียว
6อิหยัง682บ่
682
68238 55
55
อืม
นั่นแหละเขา
อันเบอร์โทรของพ่อหวังนะครับเด้อหมอดูตาทิพย์เนาะครับเนาะดูดวง
ไปนี่ เจ้าได้ไปเจ้าสิฝันดีดอกสิฝันดีฝันไปได้ไป จัดงานฝันไปได้หอฝันว่าบ้านเก่าหมู่เก่าซุ่มเก่า
โอ้ครับ
ซุ่มตายไปแล้วฝันยังคนฮอดซุ่มตายเด้อครับเด้อ
โอ้
มันสิเข้า
นี่
แสดงว่ามั่นใจได้จึงเข้าตัวนี้นับตั้งมือแรกไป5 ทุ่มขึ้นไปเขาสิเริ่มฝันเลย
อืมขั้นเลขตัวนี้มันเข้า
ครับเข้า
อืม
จนฝันว่าได้หอแสดงว่าดวงเขาขึ้น
เออ
จนเขาซื้อน้ำกะทิโชคร้ายจนดวงขึ้นสิฝันว่าได้หอ
อืม ฝันว่าได้เหาะถ้าฝันว่าเห็นคนตายนี่
ฝันเห็นคนตายฝันว่าได้หอฝันเห็นหมู่เก่าซุ่มเก่า
เออ
นั่นแหละ
แสดงว่าดวงขึ้นแล้ว
ดวงขึ้นครับดวงขึ้น
อืม
ดวงขึ้น
ซื้อจังได๋ก็ได้บ่จังซี่
ซื้อยังได้ก็ได้
อืม
แต่ว่าให้โตดน้ำเหล็กซุ่มไหนโตดไปน้ำแต่
อืม
ทั้งโตดทั้งเต่งไปน้ำ
ครับอืม อืม ทั้งตัวทั้งเจ๋งไปนำว่าติ
ครับ
อืม ของพ่อมีแค่สามตัวบนสองตัวล่าง
ลอง มีซ้ำนี่ครับมี3ตัวเท่านี้
โอ้บ่
มี3ตัวเท่านี้
ของพ่อบ่หลาย
บ่หลาย
สามตัวสองตัวครับ FC ครับ
3 ตัว2ตัวเท่านั้น
อืมอืม
คือเขาโตดไปเอา
ครับอืม
ให้ปล่อยให้
อืม
อุเยอาเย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 อายุมนะนะสังสตังอายุมนะนะสังสตังอายุมนะนะสังสตัง นะ
โอ้
เขา
เหยียบไว้ให้พร้อมครับ FC ครับ อืม เหยียบไว้ให้พร้อม
เขาครับเขา
อืม อัน ได้ซองลูกแก้วเบิ่งเที่ยวบ่พอหวังเดือนทุกมื้อนี่
ลูกแก้วบ่ค่อยได้ซองงวดบางเขาเจ้าก็มาซองอยู่เขาเจ้าก็ซองอยู่เขาเจ้างวดจังว่าบอกให้ฟังงวดปันเขาเจ้าได้7
อืม เออ
7ตัวเดียวนะ
โอ้เขาเจ้ามาซองอ่ะ
ผู้หนึ่งได้7ผู้หนึ่งได้ ผู้หนึ่งเพิ่นได้ 4ที่ผ่านมา
อืม ครับ
แล้วแต่ดวงไผดวงมันไว้ซั่นดอก
โอ้ครับผมอืม
แต่ว่าเจ้าเขาเจ้าผู้ซื้อนี่ก็นี่รู้
อืม
บ่ก็ได้ซองลูกแก้วบ่ดีก็บ่ให้คนซองลูกแก้วก็ได้
อืม เอาพอวางสิซองแก้วให้เบิ่งเด้อครับเด้อ FC ครับ
พระเจ้าเสด็จสีมุนีนาคาพระเจ้าเสด็จสีมุนีนาคาพระเจ้าเสด็จสีมุนีนาคาพุทโธเปิดนะโมเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดหูเปิดตาคนเหล่านี้ด้วยเถิดหวาย มาแห้งก็เลขศูนย์เบิ่งเกินขึ้นก้อนมูเลย
ป้าดท่วมมาแห้ง
เลขศูนย์ขึ้นมาก่อนนั่น
อืม
ไล่ลงไปโอ้
อืม
ไล่ลงไป ไปใส่ละมันคือเห็นดีดขึ้นมาโอ้ เลขศูนย์ขึ้นมาก่อนอันนี้เป็นเลขหนึ่ง
อืม
เลขหนึ่ง เอามาอีดีตัวนี้
อืม
เลขหนึ่งโอ้ย 1 2 2 ที่เห็นศูนย์ดิ
อืม
โอ้แมน120 120 0 0เนี่ยอีก 01อีกตัวนึงเป็นสามตัว
อืม
สามตัวสี่ตัว จะฮอดหกตัวคุณบอก
โอ้
บาทนี้มา พุทโธเปิดนะโมเปิดธัมโมเปิดสังโฆ เปิดหูเปิดตา อีกตัวหนึ่งตัวใดอีก เข้ามาโอ้ 7 7 8
อืม
1เลขหกตัวที่ได้บอกมาเนี่ย
ฟ้าตัว
แมน
ตัวใดแน่พ่ออืม
0 1 2
0 1 2
7
7
8
8
นี่ยังโอ้สัตว์ ให้สัตว์ทุก หนึ่ง โอ้เป็นหนึ่งอีกเว้ย
อืม
แมนเขียนดู
1
อ่ะ
โอ้ ส่องลูกแก้ว
ทายลูกแก้วเบิ่งก็ได้ด้วยให้เขาเจ้าไปเบิ่งเอาก็ได้ซุ่มหนึ่งส่งหนึ่ง
อืมครับอืม
ให้เขาเจ้าเบิ่งลูกแก้วก็ได้เขาสิทายเห็นบ่ให้เขาเจ้าลูกแก้วเบิ่ง
เอา ครับ
บอกเขาเจ้าเบิ่งในลูกแก้วจับเบิ่ง
อืม
เอาทายก่อนเลย พลิกหา
เอา FC ครับเบิ่งเอาได้เด้อครับเด้อในลูกแก้วนี่นะครับเนาะเพิ่นว่าอยู่ในลูกแก้วนี่ให้เบิ่งเอาว่าซั่นเบิ่งเห็นคือกันบ่ว่าซั่นว่าเอ้า
จอในลูกแก้วเบิ่งเอา นี่คือกันบ่
โอ้ย โอ้แม่นอีตัวนี้แหม เอ้า FC เอ้ยครับบัดนี้8 1 5 3
เห็นบ่เจ้า
โอ้
ลางคนบ่เห็นเลยเด้
เออ ครับ
เห็นจังได๋ก็บ่เห็น
เอา
แสดงว่าจิตเจ้ายังมีอยู่นะ
อืม ว่าหันเห็น8แล้วหายไปไสล่ะ8ยังอยู่4 5คือ9 1
เป็นเลขหกตัวบ่
โอ้มันเห็นคนละตัวเลยล่ะพ่อ
แม่นคนละตัวตินั่นล่ะมันซับกันแล้วแต่จิตไผจิตมันดวงไปดวงมัน
ครับเห็นคนละตัวครับพี่ คนละตัวเอาตัวพ่อเห็นนี่ล่ะ
เอาทอตัวเห็นนั่นล่ะตัวที่เพิ่นเห็นนั่นล่ะ
ครับ
ที่ตามพ่อหมอบอกก็บอกอยู่เพิ่นเห็นเบิ่งเพิ่นเห็นตามนั่น
ครับ ครับ
ตามเพิ่นบอก จนถึกลอตเตอรี่ว่าถึกรางวัลหนึ่งก็ถึกรางวัลหนึ่งจังซี่นะ
เลข ครับ 012781นะครับเลขซองลูกแก้วครับอยู่ซี่ครับ
ครับ
เลขพ่อหวังเพิ่นฝันเนาะครับเนาะ012ตัวเดียวกันอีกตัวนี่ แต่ว่าหังเป็นเลข781ลงท้าย
แม่น
ครับเลขล่าง73ตัวเดียวครับอยู่ซี่ครับ
73ตัวเดียว
บ่ต้องเอาหลายว่าซั่นพ่อหวังว่าครับอยู่ซี่ครับ
เลขล่าง บ่หลาย เนี่ยเลขศูนย์ยังบ่ออกเลยยังบ่หนีเลยเลขศูนย์ยังมงคงมงคงอยู่นี่เลขศูนย์
อืมครับอืมเลขศูนย์ยังมองกล้องอยู่เนาะ
เลขศูนย์ยังคง
อืมครับ
ไล่ลงมาตัวนี้ยับมาส่องใต้ มันมี801เลยบาทเนี่ย 801 แมนื
โอ้นั่น อ ม
801ที่แล่นลายๆอยู่เนี่ยมันแล่นอยู่เนี่ย
ครับ ครับ โอ้
แมน
อืม โอ้พอเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลยไหมครับ FC ครับแอดก็เพิ่งมาเห็นนี่ล่ะ
เห็นเขาเจ้าเห็น บ้านดอนหาดเขาเจ้าก็ถือตั้งบ่หลายเขาเจ้าเบิ่งลูกแก้วเนี่ยลางเที่ยเขาเจ้าเบิ่งลูกแก้ว
อืม เออ ครับผมอืม
ซุมหนึ่งเบิ่งอยู่จังซี่ซุมหนึ่งเบิ่งอยู่พุ่นผู้เจ้าเหลียวมาแต่พุ่นก็เห็นเขาเจ้าไปซื้อก็ถือผู้เบิ่งแท้ๆบ่เห็นก็มี
อืม เออ เออ เออครับผมอืม
เนี่ยซุมเนี่ย
นะครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นนะครับว่าพ่อหวังเพิ่นก็ให้แนวทางเอาไว้เข้าทุกงวดครับประจำครับ FC ครับ
เขาทุกงวดเขาทุกงวด
หมอดูตาทิพย์นะครับเนาะดูดวงยังกะตาเห็นครับ FC ครับเบอร์โทรของเพิ่นก็0836823855นะครับเด้อ FC ครับโทรมาหาพ่อหวังได้นะครับเนาะเพิ่นสิบอกทางเข้ามานะครับเด้อมาอยู่พี่ละมาเบิ่งดวงอยู่บ้านเพิ่นพี่ละครับ FC ครับ เอาขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ
ครับครับครับ